กาโร่ขอร้องเถอะ อยากได้นะ จะได้เอามารีวิว กดต่อเลยครับ ยังไม่รีรอช้าหนึ่งร้อยใบของฉัน โอ้ยน่าแล้วคนเรากำลังสื่อหรือ แม็กสายฟ้า ท่านผู้ชมครับตอนนี้คือฮีโร่ที่มันมานะมันมีแต่คลาส A ครับ อีปู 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 สิบใบ ใบที่เจ็ดสิบนะ ได้แล้ว เดี๋ยวแสดงให้แกดูครั้งที่จริงมึงมาสะอ่ะบิ๊กคิง yes ไอดีเนี้ยมีบีคิงนะ <laughs> อนาถปะทำไมบีคิงรู้รักกูทำไมกูจำไม่ได้วะเนี่ย เอ็นอาร์มาอีกแล้วไม่อยากไม่อยากรู้ว่าจะเป็นจริงสินะฟูบุกิอีกแล้วเหรอนี่มันแอคเคาชั้นสินะ เกลือนะครับ ยี่สิบใบสุดท้ายป่ะเอ้ยไอ้นะคิดอยากจะต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่กาโร่ตึงกาโร่ออกแล้วครับพี่น้อง โอเคสิบใบเอาขำๆไปเลยเย่เย่เย่กาโร่ออกบิทคิงมาตามโอเคไม่ว่าอะไรตอนนี้เราดีใจแล้วนะครับ เพราะว่ากาโร่ออกแล้ว ไหนกาโร่นี่วันนี้เราปลดล็อกคอมโบอะไรอะไรนั้นกาโร่